ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าสำหรับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของเกม Dota 2 อย่าง TI ครั้งที่ 12 ที่เงินรางวัลรวมในการแข่งขันนั้น มันมีน้อยที่สุดในรอบ 10 ปีจนทำให้หลายๆคนพูดถึงกันเป็นอย่างมากพ่วงกับการแข่งขันในครั้งนี้ ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น มันจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับใหม่สำหรับสาวก Genshin Impact ห้ามพลาดกับชุด Limited Edition ที่ทำร่วมกับทาง G Fuel ทั้งแก้วน้ำสแตนเลสสุด cool พร้อมกับกระปุกเฉพาะกับทาง Genshin มาพร้อมกับกระปุกดราก้อนบอลและขนมเพื่อเกมเมอร์โดย G Fuel อีกด้วย รีบเลยก่อนสินค้าจะหมดล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยจริงๆนะครับสำหรับ Genshin สั่งได้ที่ร้าน Gamery Shop บน Shopee เลยนะครับ การแข่งขัน TI ของเกม Dota 2 นั้น มันก็เหมือนกับอีเวนท์ที่เรียกได้ว่ากลายเป็นงานประเพณีประจำปีของเกมดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อย และมันก็ยังเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ทำให้เหล่าแฟนๆของเกม Dota 2 นั้น กลับมาดูการแข่งขันอยู่เรื่อยไป และก็ทำให้จำนวนผู้เล่นภายในเกมนั้นมีมากขึ้นอีกด้วยในช่วงเวลาดังกล่าว แน่นอนว่าในการแข่งขันมันก็มี story ที่อยู่คู่กับการแข่งขันมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่การจัดการแข่งขันครั้งแรกเกิดขึ้น ในเมืองโคโลนประเทศเยอรมัน ก่อนที่จะเปลี่ยนสถานที่จัดมาอยู่ยาวๆ ที่เมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจัดต่อเนื่องมาปีดังกล่าว ยาวนานถึง 6 ปีด้วยกัน และนับตั้งแต่การแข่งขัน TI3 ทางผู้พัฒนาก็ได้มีการเพิ่มสินค้าภายในเกม ระหว่างช่วงอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น Compendium หรือ Battle Pass ก็ตาม ที่จะนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายไปเป็นเงินรางวัลให้กับงานแข่งขัน TI ซึ่งมันก็ทำให้นับตั้งแต่งาน TI 3 เป็นต้นมา เงินรางวัลนั้นก็เพิ่มเรื่อยๆขึ้นทุกปี โดยสำหรับการแข่งขัน TI จะมีเงินรางวัลรวมพื้นฐานอยู่ที่1,600,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่สำหรับปีที่เงินรางวัลนั้นสูง และพีคที่สุดเลยก็คือ TI 10 ที่ในปีดังกล่าวมีเงินรางวัลมากถึง 40 ล้านดอลลาร์ และก็ยังเป็นสถิติที่เงินรางวัลการแข่งขันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ TI ในตอนนั้นอีกด้วยทว่าเมื่อมาถึงการแข่งขัน TI 12 หลายหลายคนก็ต้องประหลาดใจที่เงินรางวัลในตอนนี้ มันช่างน้อยนิดเสียเหลือเกิน ถ้าหากเปรียบเทียบกับการแข่งขันก่อนหน้านี้ในรอบ 10 ปี แถมมันก็ยังมีปัญหายิบย่อย จนมันกลายเป็นประเด็นปัญหาที่หลายๆคนออกมาบ่นกัน และปัญหาแรกเลยนั้นก็คือการแข่งขันในปีนี้ มันกลับมาจัดแข่งขันที่เมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็อาจจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน TI มาอย่างยาวนาน 6 ปีด้วยกัน แต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหามากที่สุดเช่นเดียวกัน และปัญหาใหญ่เลยนั้นก็คือเรื่องของวีซ่า โดยสิ่งนี้มันก็เป็นปัญหาที่อยู่คู่มาอย่างยาวนาน และมันก็ทำให้นักแข่งบางคนที่วีซ่าไม่ผ่านนั้น ไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้ จนหลายทีมก็ต้องหา stand-in มาแข่งขันแทน ซึ่งในคราวนี้มันก็มีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นกับนักแข่งชาวไทยอย่าง Masaros นักแข่งเกม Dota 2 จากทีม SMG ที่วีซ่าของเขาไม่ผ่าน และก็ไม่สามารถเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวได้ จนทีมต้องดึงตัวผู้เล่นในยุโรปอย่าง Mind Control มาลงแข่งแทน และมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายที่ Masaros ก็อุตส่าห์ฝ่าฟันการแข่งขันต่างๆ รวมกับทีมมาเรื่อยมา จนได้สิทธิ์เข้าแข่งขัน TI แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กับศัตรูตัวร้ายอย่างวีซ่า นอกจากเรื่องของวีซ่าแล้ว ค่าครองชีพเองก็ยังเป็นหนึ่งสิ่งที่สร้างความลำบากในกระเป๋าตังค์ให้กับทีมที่เข้าแข่งขัน รวมไปถึงผู้ชมที่เดินทางไปยังประเทศอเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น มันก็ยังมีเรื่องของภาษีที่หักจากเงินรางวัลที่ได้ในการแข่งขันของทีมอีสปอร์ตต่างๆอีกด้วย ไม่พอเท่านั้น เวลาในการแข่งขันเอง มันก็ไม่ได้เป็นมิตรกับทางผู้ชมทางบ้าน เพราะว่าถ้าหากเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ผู้ชมส่วนใหญ่แล้ว ผู้ชมการแข่งขันที่เยอะที่สุดเลยนั้น ก็มาจากโซนยุโรปตะวันออก รองลงมาก็เป็นยุโรปตะวันตก ซึ่งเวลาที่ต่างกัน 7-8 ชั่วโมง มันก็ทำให้ผู้ชมนั้นต้องถ่างตาดูกันตอนค่ำๆไปจนถึงดึกๆ และที่ไม่เป็นมิตรที่สุดเลยนั้น ก็น่าจะเป็นโซนบ้านเรา ที่ดูจบคู่สุดท้ายของแต่ละวันก็ปาไป 10 โมงเช้าเสียแล้ว จุดนี้เองมันก็เลยทำให้หลายคนออกมาวิจารณ์ว่าอเมริกานั้นไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสำหรับการแข่งขัน TI เลย เพราะว่ามันสร้างปัญหาที่เยอะเกินไปสำหรับทั้งตัวนักแข่งและก็ผู้ชมอีกด้วย แถมยังมีการเปรียบเทียบอีกด้วยว่า ในการแข่งขันก่อนหน้านี้ที่จัดในหลายประเทศ มันก็มีปัญหาที่น้อยกว่าการแข่งขันในปีนี้อีกด้วย ในปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของเงินรางวัล โดยในปีนี้เองเงินรางวัลรวมปัจจุบันก็อยู่แค่ราว 3 ล้านดอลลาร์ และก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเงินที่ได้จากการขาย Compendium ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นของฉลองครบรอบปีของเกมที่มันแทบไม่ดึงดูดอะไรกับนักลงทุนเลยด้วย และก็ยังขาดไอเทมของขลังประจำการแข่งขัน TI ไปอย่าง Music Pack นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของไอเทมแต่งตัวฮีโร่ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มเข้ามาเท่าที่ควร แถม Arcana ก็ยังไม่ได้มีข่าวคราวว่าจะเพิ่มเข้ามาดึงดูดนักลงทุนอีกด้วย แม้แต่เจ้าชายซาอุที่เติมเกม Dota 2 เพื่อซื้อ pass และก็ติดอันดับ top ของทุกปี ก็ยังเติมเกมในปีนี้ไม่เยอะเท่ากับตอนปีก่อนๆ และด้วยความที่มันไม่ได้ดึงดูดกระเป๋าเงินผู้เล่นเท่าที่ควร มันก็เลยทำให้เงินรางวัลที่บวกเพิ่มเข้ามานั้น มีน้อยกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมาก แต่ตรงจุดนี้มันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจจะเป็นการที่ Valve จงใจทำเพื่อเป็นการตอบโต้ข้อเรียกร้องของเหล่า pro player เพื่อให้เหล่าโปรได้เห็นว่าผู้เล่นที่เติมเกมในช่วง TI นั้น เขาเติมเพื่อจะได้ไอเทม ไม่ใช่เพื่อการสนับสนุน pro player และเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ Battle Pass ครึ่งหลังนั้น มันก็มาต่อหลังจากที่การแข่งขัน TI จบลงไปแล้ว ซึ่งมันก็สร้างเงินให้กับทาง Valve ได้อย่างมหาศาล โดยที่ไม่ต้องแบ่งให้กับการแข่งขัน ซึ่งจุดนี้มันก็จะเป็นอีกส่วนที่ทำให้ Valve เล็งเห็นว่ามันอาจจะเป็นโมเดลธุรกิจที่สร้างเงินให้กับบริษัทได้ นั่นก็เลยทำให้ Compendium ที่ออกมาในระหว่างการแข่งขัน ไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควร แต่ถึงกระนั้นก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า หลังจากจบ TI ไปแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มอะไรเข้ามาดึงดูดผู้เล่นหรือไม่ ทว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในวิธีการที่หลายๆคนมองว่ามันเป็นการทำลายการแข่งขันของตัวเกมไปด้วย เพราะว่ามันไม่แฟร์กับนักแข่งที่มา TI แถมในช่วงการแข่งขันที่ผ่านมา นักแข่งก็ต้องลงแข่งขันในรายการ DPC ที่มันเป็นลูปเดิมๆที่น่าเบื่อ จนมันแทบจะทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่แทบไม่ได้เฉิดฉาย แถมผู้เล่นเดิมที่มีอยู่แล้วก็ยังโดนกดดัน มันก็อาจจะทำให้หลายคนนั้นอาจจะหมดไฟไปเลยก็ได้ แต่ถึงกระนั้นทาง Valve ก็ได้มีการบอกว่าจะยกเลิกการแข่งขันแบบ DPC แล้วให้มีทัวร์แบบผู้จัดคนอื่นมาจัดเหมือนกับแต่ก่อนแทน เพื่อยกเลิก loop อันแสนน่าเบื่อของการแข่งขันที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน ที่กล่าวในตอนต้นนั้นก็แค่เป็นปัญหาก่อนการแข่งขันเท่านั้น แต่ทว่าเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น มันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเกมที่เกิดขึ้นกลางงานแข่งขัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเลยก็คือการเจอกันระหว่างทีมเอโซเรและทีม Thunder Awaken ซึ่งความผิดพลาดดังกล่าวนั้นก็เกิดกับผู้เล่นซอมนัสที่เล่นตัวอย่าง Earth Spirit แล้วได้กดสกิลกลิ้งหินตอนที่อยู่บนเกวียนของเซนทอร์และมันก็ทำให้ตัวของซอมนัสนั้นอยู่ในสถานะกลิ้งหินอยู่อย่างนั้น โดยตีไม่ได้สกิลก็ไม่โดน แต่ตัวของซอมนัสก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกัน
Yep, Tianming looking at TP, looking at TP out as well. Earth Spirit's bugged? Or is that just my...
<laughs>
Hang on, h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 ang on. You gotta stop.
He's breakdancing.
What am I looking at? What's going on? Why is it bugged?
I have no idea. He's there. He's there. It must have been the hitcher ride.
What? What's going on?
Well,
What am I actually...
that's the reason for the pause. Oh, they kicked. No, he kicks him. No, he kicked them away.
และข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ตัวเกมต้องหยุดลงกลางคันก่อนที่ทีมงานของ Valve นั้นจะเข้ามาดูข้อผิดพลาดดังกล่าว และก็ใช้เวลาในการดำเนินการแก้ไขยาวนานกว่า 20 นาทีด้วยกันก่อนที่ตัวเกมจะสามารถดำเนินการแข่งขันต่อไปได้ และจากความผิดพลาดนั้น มันก็ทำให้หลังจากจบการแข่งขันแมตช์ดังกล่าว ตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตเร่งด่วนในทันที เรียกได้เลยว่างามหน้ากลางงานแข่งขัน และก็เดือดร้อนผู้เล่นที่ต้องมานั่งรอการแก้ไข ทั้งที่ Valve มีเวลามากมายที่ตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาของตัวเกมก่อนการแข่งขัน ซึ่งนั่นก็เลยนำมาซึ่งคำกล่าวเดิมๆของ Valve ที่มักจะบอกว่าทางบริษัทมีทรัพยากรด้านบุคคลที่ไม่เพียงพอ และมันก็ทำให้หลายๆคนนั้นตั้งคำถามว่าทั้งที่ Valve ก็ได้เงินจาก Battle Pass ไปตั้งหลายพันล้าน แต่กลับไม่ลงทุนจ้างทีมงานเพิ่มแทนนั้น มันเป็นการละเลยตัวเกมหรือเปล่า และปัญหาตัวเกมก็ยังไม่จบดี ปัญหาด้านเทคนิคก็ยังมีตามมา เพราะว่าในการเจอกันระหว่างทีม Tundra Esports แชมป์ TI ปีก่อน ที่เจอกับทีม PSG Quest มันก็ได้มีปัญหาเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการแข่งขัน รวมไปถึงยังมีปัญหาในด้านการเชื่อมต่อกับตัวเกมอยู่เรื่อยๆ และมันก็ทำให้เกมต้องหยุดลงกลางคันอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมา เมื่อผู้เล่นนาม 33 จากทีมทุนราที่ใช้ตัวละครดูมนั้น กลับสามารถมองเห็นตัวจริงของนากาไซเรนได้ ในระหว่างที่นากาใช้สกิลแยกร่าง และทั้งสองทีมก็ได้มีการพูดคุยกันก่อนที่ทางทันดราจะเสนอ rematch เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ทีม Quest ก็ได้ให้มีการดำเนินเกมต่อ แม้ว่าจะเสียเปรียบจากข้อผิดพลาดของเกมที่เกิดขึ้น ซึ่งทางนักพากย์ก็ได้บอกว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น น่าจะเป็นผลมาจากการเข้าออกเกมระหว่างการแข่งขัน และมันก็ทำให้ทาง 33 ได้รับมุมมองของผู้ชม แทนที่จะเป็นมุมมองของผู้เล่น ซึ่งมันก็เป็นผลทำให้เขานั้นมองเห็นว่านากาตัวไหนเป็นตัวจริงนั่นเอง โชคดีที่เมื่อการแข่งขันผ่านไปได้1ชั่วโมงกว่าๆบั๊กดังกล่าวก็หายไปอย่างดื้อๆ ในด้านของผู้ชมเองก็ยังเจอกับปัญหาที่ Dota TV ในตัวเกม Dota 2 นั้นมีข้อผิดพลาดที่ทำให้ผู้เล่นนั้นไม่สามารถทำการทายผลการแข่งขันได้ ซึ่งการทายผลมันก็จะทำให้เกิดความคืบหน้าของคอมพิเดียมากขึ้น แต่ข้อผิดพลาดนั้นทำให้ผู้ชมเสียประโยชน์ไปอย่างไม่ยุติธรรม ซึ่งสิ่งที่กล่าวมานั้นมันก็เป็นปัญหาใหญ่ๆที่กลายเป็นประเด็นดราม่าในการแข่งขัน TI ในครั้งนี้ นี่ยังไม่รวมถึงปัญหาดราม่าเกี่ยวกับกฎการแข่งขัน TI ที่มันไม่ชัดเจน จนถึงขั้นที่ว่าเว็บ Liquipedia ยังต้องเอาเนื้อหาเกี่ยวกับ TI12 ออกมาชั่วคราวเลยทีเดียว จากนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า Valve จะมีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมกับตัวเกมหรือไม่ เพราะว่างานแบบนี้ที่เป็นหน้าเป็นตาของทาง Valve มันก็แบกความคาดหวังของผู้ชม และก็นักแข่งเอาไว้มาก หรือว่า Valve จะปล่อยให้งานแข่งขันของตัวเองนั้น มันกร่อยลงไปแบบนี้กัน จนผู้จัดเจ้าอื่นอาจจะทำได้ดีกว่านำหน้ากว่าในปีหน้า และความเอียงวะในการแข่งขัน Dota 2 ในปีนี้ มันก็ไม่ได้มีแค่ TI12 เท่านั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ได้มีงานอย่าง Lima Major ที่มันก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งปัญหาในงานแข่งขันนั้นจะมีอะไรบ้าง เพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ